รายการนี้มีบทบรรยายภาษาไทยเพื่อโอกาสในการรับชมของผู้พิการทางการได้ยิน
สวัสดีค่ะ รายการพลเมืองเด็กสารคดีเรียลิตี้เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตมาแล้วนะคะเมื่อตอนที่ผ่านมาค่ะ น้องไมายและน้องปูจ๋านะคะ ก็ได้ฝึกฝนน้องหมาในท่าพื้นฐานนะคะ นั่นก็คือท่ายืนนั่งหมอบคอยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีครูฝึกผู้ชำนาญการมาดูแลการฝึกอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ซึ่งงานนี้เด็กๆก็ได้รับวิธีการฝึกแบบมืออาชีพติดตัวกลับบ้านไปด้วยค่ะ วันนี้ค่ะภารกิจที่สองสาวได้รับนั้นก็คือภารกิจที่จะต้องคิดการแสดง 3 นาทีต่อหน้าคนดูกว่า 50 คนเลยนะคะ เรียกว่าเป็นงานที่หินไม่เบาเลยนะคะ ว่าแต่เด็กๆนะคะจะรวบรวมสมาธิตั้งสติคิดค้นการแสดงนี้ได้อย่างไร ติดตามได้ในพลเมืองเด็กวันนี้เลยค่ะ
ภารกิจในวันนี้เป็นการฝึกความรับผิดชอบและปลูกจิตสาธารณะให้กับเด็กๆที่เลี้ยงสัตว์โดยการให้น้องไม้และน้องปูจ๋าพาน้องหมาออกมาฝึกขับถ่ายให้ถูกวิธีและเป็นที่เป็นทางโดยมีพี่วันชัยมาคอยให้คำแนะนำค่ะ
วิธีการที่จะพาสุนัขมาสอนขับถ่ายอย่างนี้เนี่ยเราควรที่จะ พาสุนัขมาแล้วก็ล่ามไว้นะครับแล้วโรยมือลงไปที่พื้นเป็นวงกลมนะครับขับถ่ายลูกขับถ่ายเราก็โรยมือออกไปแล้วเราถอยออกแล้วปล่อยให้สุนัขเขาเดินดมแล้วพูดซ้ำๆไปเป็นระยะระยะจนกระทั่งสุนัขขับถ่ายพอสุนัขถ่ายเสร็จเข้าไปแล้วก็ชมบอกขับถ่ายลูกดีมาก
เมื่อรู้วิธีแล้วก็ถึงคราวที่เด็กๆต้องลองฝึกน้องหมาของตัวเองให้ขับถ่ายแล้วล่ะค่ะ
หายเร็ว เร็วหายเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว
ดูเหมือนทั้งคู่จะใช้วิธีการอย่างถูกต้องเพียงแต่ว่าผลที่ออกมานั้นแตกต่างกันค่ะ
เก่งมากเก่ง มาก
เมื่อสุนัขอึเรียบร้อยนี่ก็คือจะต้อง
ก็
พาเขาออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นทันที
พาออกจากพื้นที่ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไปผูกล่ามไว้ใกล้ๆบริเวณนั้นจากนั้นเราก็เริ่มทำการเก็บมูลของสุนัขด้วยตนเอง
ค่ะ ไม่รู้ว่าโชคช่วยน้องไม้หรือเปล่า เพราะว่าการ์ตูนไม่ได้อึอึค่ะ ไม้ก็เลยไม่ต้องเก็บ ส่วนปูจ๋างานเข้าอย่างแรงค่ะ ทั้งสีและกลิ่น มาดูว่าปูจ๋าจะทำอย่างไร
กลับมานี่
ปูจ๋า หลังจากที่ กัจจังออกมาจากพื้นที่แล้ว รู้ไหมปูจ๋าต้องทำอะไร เก็บอะไร เก็บอื้อถามไปทำไมต้องเก็บ
ก็มันจะได้ไม่ กลิ่นเหม็น ไม่รบกวนคนอื่นเขา
แล้วปกติเก็บยังไง
กระดาษห่อก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วทีนี้ก็ไปทิ้ง
ใช่แล้วเป็นวิธีการที่ดีมาก แล้วหนูรู้ไหมเวลาหนูพากัจจังออกไปข้างนอกเนี่ย ถ้ากัจจังเขาไปอึข้างนอกเนี่ยเราต้องทำยังไงนะ
เก็บค่ะ
เพราะว่าอะไรนะ
มันจะได้ไม่ลำบากคนอื่น คนอื่นจะได้ไม่ต้องเดินมาเหยียบ
จะเห็นว่าปูจ๋าเองนี่เขาทำอย่างคล่องแคล่วมากเลย การทำด้วยความคล่องแคล่วแล้วก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจเนี่ยแสดงว่าปูจ๋าเองเนี่ยก็คงจะทำเป็นพฤตินิสัยมาเก่าอยู่แล้วด้วย สิ่งนี้เนี่ยจะสะท้อนให้เห็นว่าเด็กเองเนี่ยเขามีการเคารพสิทธิของคนอื่น แล้วก็รู้จักมีความรับผิดชอบ แล้วก็เกรงใจต่อผู้อื่นด้วย นอกเหนือจากจิตสาธารณะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยที่เชื่อมั่นว่าปูจ๋าจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยก็คือการช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า เวลาที่เขาสามารถเก็บสิ่งซึ่ง ความจริงในความรู้สึกของเด็กมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอะแต่เขาก็สามารถทำได้โดยไม่ยากไม่เย็นเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอกับสิ่งที่ อาจจะดูแล้วไม่น่าโสภามากนะแต่เขาก็จะสามารถทำได้อย่างมั่นใจมากครับ
แต่ว่าภารกิจฝึกน้องหมายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
ให้เด็กๆทั้งสองคนนำสุนัขของตนเองไปแสดงความสามารถในการออกคำสั่ง หรือความสามารถอื่นๆที่สุนัขของตนเองสามารถแสดงได้
เพื่อวัดผลการฝึกสอน โดยมีกำหนดระยะเวลาในการแสดงแต่ละคนไม่น้อยกว่า 3 นาที
งานนี้มาก็เลยขอไปดูเทคนิคและวิธีการฝึกของแต่ละคน เริ่มที่น้องไม้กันก่อนเลยค่ะ
ต้นนั่ง เก่งมาก ต้นคอยต้นคอย17 18 19 20
แล้วไมค์ฝึกให้การ์ตูนเนี่ยนั่งกับคอยได้ยังไง
ก็ พอ ก็เอาสายแล้วก็จับไว้ตรงเนี้ยเขาแล้วก็กระตุกการ์ตูนนั่ง
อืม
การ์ตูนนั่งเขาก็นั่งแล้วก็บอกเขาคอยคอยแล้วเราก็เดินออกจากตัวเขาหรือเราเดินวน
อืม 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 อืม
แล้วก็เรียกเขามา
อ๋อก็คือเทคนิคเดียวกับที่ครูฝึกที่วันชัยบอกเลย
ค่ะ
แล้วตอนที่ไมค์ฝึกการ์ตูนจนการ์ตูนเนี่ยเขาเชื่อฟังคำสั่งไมค์ได้เนี่ยแล้วไมค์ภูมิใจ
ภูมิใจ
ภูมิใจแค่ไหน
มาก ภูมิใจกว่าที่เคยทำทุกอย่างที่ทำมา
เหรอ ทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันภูมิใจ มากที่สุด
เพราะแต่ก่อนไม่เคยทำอย่างนี้ได้
ในเมื่อฝึกแบบตัวต่อตัวผ่านฉลุย ไมค์ก็เลยพาการ์ตูนไปฝึกในพื้นที่สาธารณะค่ะ
ไป
แต่ผลปรากฏว่าเจ้าการ์ตูนจิตเตลิดแบบนี้ค่ะ
จะไปไหน นั่ง คอย ไม่รอด แน่
ที่มาเห็นมีบางทีเขาก็ไม่ฟังคำสั่งของเราเหมือนกันนะ รู้ไหมว่าเกิดจากอะไร
เขามองหาพี่ชาย
แล้วไมค์มีวิธีการในการแก้ปัญหานี้ยังไง
ก็พาเขาเดินวงกลม
ทำไมคิดว่าการเดินวงกลมนี้จะแก้ปัญหาอันนี้ได้
ก็ที่พี่เขาบอกว่าให้มันถ้ามันหันหน้าไปทางพี่ชายเขาก็กระตุกให้เขาหันหน้ามาทาง ตรง
ลองวิ่งเล่นกับเขาดูนะคะ ลองทำให้เขารู้สึกสนุกกับการฝึกซ้อมของเรา คิดว่าทำได้ไหม
ใช่ค่ะ การ์ตูน มาเร็ววิ่งมา
แม้ว่าการ์ตูนจะสนใจคนอื่นมากกว่าไมค์แต่หากไมค์ตั้งใจฝึกสอนบ่อยครั้งเข้าการ์ตูนก็จะเข้าใจและทำได้ดีในที่สุดค่ะ
ไม่ การ์ตูนคอย